ครับผม อี พี นี้นะครับผมจะพาไปดูรีวิวนะครับผมคิดว่าหลายคนก็ยังใช้เต็นท์เก่าอย่างลุงเนี่ยมีเต็นท์สนามเดินป่าตัวเก่าตัวหนึ่งนะครับจะรีวิวให้ดูว่าวิธีการซ่อมเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ
สวัสดีครับนะครับ อี พี นี้นะครับพอดีเต็นท์ตัวสนามเดินป่าตัวเทเลตอ่า ไอ วี เนี่ย ใช้มาสิบกว่าปีแล้วนะครับ พอดีได้เสือดำมาใหม่ก็จริงแต่ป้าเขาเสียดายครับ ป้าเขาก็เลยนะครับเพราะว่าตัว flysheet เนี่ย flysheet ด้านบนเนี่ย อ่ากาวที่ว่ากันน้ำตามตะเข็บอ่ะมันหล่อนออกหมดนะครับป้าก็ให้ลุงซื้อกาวมาแล้วป้าเขาจะรีดเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการรีดตะเข็บ นะครับโดยฝีมือป้านะฮะ ไป ตอนนี้ก็ป้าเขาได้เอา flysheet ตัวบนสุดนะครับ อ่าเอาออกมาแล้วนะครับมาไล่ตะเข็บครับเดี๋ยวจะดูวิธีการนะครับดูวิธีการกันว่าทำยังไงนะครับก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นข้อมูลสำหรับสายแคมป์แหละครับก็เลยจะทำให้ดูครับ ครับในเบื้องต้นก็ ต้องมีเตารีดแหละเนาะนะครับเตารีดนะครับแล้วก็มีผ้าขาวนะครับ ผ้าขาวที่ไว้สำหรับรีดนะครับเดี๋ยวดูวิธีนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกาวตัวนี้ครับ ครับเริ่มต้นป่าเขาก็ที่ป่าก็ลุงก็ นะครับคลี่ออกมาพอคลี่ออกมาเสร็จปั๊บเห็นไหมครับก็จะไล่ตัวกาวนี่ตามตะเข็บนะครับไล่ตามตะเข็บ นะครับจากที่ข้างล่างไม่มีแล้วนะลอกอันเก่าออกครับ ลอกอันเก่าออกอันนี้ป่าเขากำลังไล่ นะครับไล่ลอง ลองช่วยกันส่วนหนึ่ง นะครับ เซตเมื่อเมื่อเมื่อเรียงเซตปั๊บเนี่ยครับ ก็หลังจากที่เรียงเซตป่าเขาก็ไล่ไล่นาเซตปั๊บเอาเตารีดมา รีดเลยครับ นี่ครับรีดค่อยๆรีดค่อยๆไล่นะครับ ความร้อนนี่ต้องต้องกล้าให้เป็นผมเคยทำเหรอนะครับผมเคยทำแล้วแต่ว่าผมทำแล้วมันไม่อยู่ความความความขุ่นของ ของไอ้กาวอะครับมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาป้าทำก็จะใสเลยเดี๋ยวดูป้าหล่อนนะครับป้าจะหลอกออกให้ดูครับนี่ ให้ดูเลยนะครับเห็นไหมครับ มันจะใสเลยเห็นมองเห็นแทบจะใช้คำว่าเต็นเป็นสีเดียวกันเลยนะครับนี่ ตรงไหนที่ อ่า มันยังเป็นขาวๆอยู่ป่าเขาก็จะเก็บนะครับนี่ประมาณนี้ครับใช้วิธีการตรวจเห็นไหมครับจะใสเงาเลยภาษาโคราชเห็นไหมครับต้องให้มันใสเขาเนื้อเลยนะครับเนี่ย ทำมาตรงนี้ตะคุณแบบนี้มันไม่ได้เห็นไหมครับนี่ตะคุณแบบที่มือลงฉี่นี่ นะครับนี่ป้าลองฉี่ที่ ตรงไหนที่จะต้องซ้ำอ่าตรงนี้ต้องซ้ำนะครับนี่ โอเค ที่มันเป็นจุดศูนย์รวมนะครับหรือว่าเป็นตะเข็บสูงๆเนี่ยป่าเขาจะเน้นนะฮะป่าเขาจะเน้นนะครับนี่ นี่ครับ เสียดายครับเต็นท์นี่ใช้มาเกินสิบห้าปีแล้วแหละนะครับ ถึงแม้จะได้เสือดำมาใหม่ลากูนา เค เอ็น ก็จริง แต่ผมคิดว่า ตัวเนี้ยยังต้องเก็บไว้นะครับ เห็นไหมครับนี่ พอป้าไล่เห็นไหมครับใสปิ้งเลยครับต้องประมาณนี้ครับ ดูช่างเย็บผ้าเขาจะเห็นครับ ตรงเนี้ยเหมือนมันยัง เหมือนมันยังอ่าตะเข็บมันยังแหว่งอยู่นะครับก็เหมือนกับเวลาเรารีดมันเป็นทางตรงมันอาจจะพลาดเนี่ยครับป่าเขาก็ ตัดมาเสริมครับนี่ มาแปะตะเข็บเพราะว่าตรงนี้มันเขาเรียกว่ามันเหมือนกับมันไม่ ไม่ปิดตะเข็บอะครับอ่ากันฝนน่ะ ฝนมันจะรั่วน้ำฝนมันจะรั่วตามตะเข็บนะครับนี่ป่าเขาก็ตัดมาเสริม ครับ อ่าครับ นอกจาก ตัวนี้นะครับ ทางที่ป่าทำให้ นี่รับจ้างด้วยครับนี่ นะครับ อ่ายังขุ่นอยู่นะป่ามองแล้วยังนี่ ยังขุ่นอยู่เห็นไหมครับป่าไม่ยอมนะครับ นี่ที่ทำให้นี่ ไม่ใช่ว่ากางด้วยกันแล้วก็ที่ไอ้นี่นะครับรับจ้างด้วยนี่ ลุงต้องจ่ายค่าเลี้ยงป่าด้วยครับ อืม ลุงจะถ่ายเห็นภาพกว้างๆครับตอนนี้ป่าก็ส่วนหนึ่งก็ไม่ได้ถ่ายนะครับแต่ป่าก็ทำไปไปไปบางส่วนนะแต่ก็จะให้เห็นเพื่อให้ ให้ได้ศึกษานะครับตอนนี้แนวแนวดันยาวอันนี้เป็นสนามเดินป่ารุ่นอ่าเทเรต ไอ วี นะครับตัวนี้เนี่ยพานะครับรู้สึกที่ สามพันห้าร้อย มิล นะครับ ป่ากำลังเริ่มอีกแล้วนะครับ นะครับ นะครับหลักๆตามที่ลุงบอกนั่นแหละครับเน้นที่สุดคืออ่าเตารีดเปิดให้ร้อนไปเลยแหละครับแล้วก็พาที่จะต้องลองข้างบนนี่แหละสำคัญ นะครับแล้วก็ช่วงรีดก็คือปกติตามป่าที่เขาทำเลย นะครับนี่ เดี๋ยววันนี้ทำเสร็จจะพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวครับ ต้องค่อยๆไล่ต้องใจเย็นด้วยนะครับแต่ทำตัวนี้ผมว่าผมเคยทำมาครั้งหนึ่งล่ะนะครับนี่ให้ดูอันที่ผมทำครับนี่ เห็นไหมครับ ผมทำแต่แง่อยู่นี่ นะครับนี่ อ่าก็เลยต้องมาเก็บก็ทำให้ใหม่ก็เลยถือโอกาส ทำเป็น อี พี ลงเลยนี่เห็นไหมครับ นี่ต้องอย่างนี้เลยต้องให้ช่างเขาโดยตรงเลยครับผมไม่ได้เด้ มาซี่จะชา ตื้อๆแต่ก็เชื่องกี่ไม่สนุก นะครับ ต้องใจเย็นครับป้าลูดฝั่งนู้นไม่ได้ป้าต้องมาลูดฝั่งนี้ เห็นไหมครับถ้าลูดนี่แล้วมันก็จะติดติดผ่าขึ้นมา เนี่ยครับใสเงาเลยอ่ะพูดง่ายๆเนี่ย เห็นไหมครับต้องเอาให้ใสเลยเนี่ยฝั่งยังไม่ได้รีดมันจะขุ่นเห็นไหมครับฝั่งมือป้าเนี่ย เนี่ยครับนี่ ใสปิ้งเลยเนี่ยอยู่มัดเนี่ยเราก็มาดูตอนอันที่ผมทำเด้อนี่ ตอนที่ลุงทำเองเด้ทำเป็นไม่งอ <laughs> ครับนี่สุดยอดครับ ขนาดผมว่าโอเคนะมีอยู่จุดหนึ่งที่ป้าเห็นเห็นไหมครับเนี่ยจุดนี้ ป้าต้องเก็บนี่เห็นไหมครับ ความละเอียดต้องมาแหละอันดับแรก ใจต้องเย็นแหละอันดับสอง นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวดู เปี้ยเลยเห็นไหมครับจากที่ เป็นขาวๆเมื่อกี้อันเนี้ยนะเดี๋ยวลุงให้ดูจุดนี่ป้าถ้าถ้าทำมันร้อนเกินเนี่ยร้อนไม่เป็นไรแต่ถ้ามันร้อนเกินต้องปล่อยสักพักแล้วเนี่ยครับต้องค่อยๆเลาะๆนะ ค่อยๆเลาะๆพาออกแล้วดูป้าเขาจะหาวิธีออกด้านไหน นะครับถ้ามันเหนียวนี่อย่าดึงเด็ดขาดนะครับจะทำให้ เสียอ่าเห็นไหมครับป้าเขาต้องหาวิธีแหละอ่าเห็นไหมครับ นอกจากเห็นอันที่เริ่มใหม่แล้วให้ดูอันเก่านะครับที่ลุงทำไว้ นะครับดูป้าป้าบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่ต้องลอกออกที่ลอกนี่ป้าบอกไม่ได้ทิ้งนะครับ ป้าบอกว่าไม่ต้องทิ้งเดี๋ยวป้าจะรีดทับแต่ว่าให้ความร้อนมันถึง เดี๋ยวมาดูครับ <laughs> นี่อันนี้ลุงทำเองนะครับทำแล้วก็ยังตะเงิบขึ้นดูครับนี่ แมบโอ้ยเนี่ย เดี๋ยวดูวิธีการแก้ไขของป้านะครับ นี่คืออันเดิมนะครับถ้าเป็นผมนี่ผมไม่รู้ผมก็หลอกอันเก่าทิ้งใน เพราะฉะนั้น อันเก่าที่ร่อน ผมคิดว่ามันคงจะหมดอายุจริงๆแต่อันนี้สาเหตุที่ร่อนเพราะว่า ผมทำไม่เป็นนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวดูครับที่ป้าบอกว่าไม่ต้องออก เออใช่ครับนี่ ใสเงาเลยครับโอเคโอ้ไม่ต้องเปลืองแต่อันที่ทำมันหมดอายุแล้วมันร่อนออกเนี่ยคงหมดสภาพจริงๆครับแต่อันนี้มันยังมีสภาพอยู่ เพราะว่าคนทำมันไม่คือนะนะครับ การแก้ไข โอ้จะเป็นผมนี่ก็ผมก็หลอกอันเก่าออกเสีย ม้วนใหม่เฉยกึ่มโดยเปล่าประโยชน์ ป้าบอกว่ามันยังไม่ได้หมดอายุ เพราะฉะนั้นมันสามารถรีดทับได้ ปั๊บเห็นไหมครับ โอ้โห อืม มีตรงนี้นะครับยังคุ้นๆอยู่ ป้าเขาไม่ยอมดอกนี่ น้ำเดินป่าตัวนี้ อ่าเรียบร้อยครับนี่ใสเหงาเลยครับ ป้าเขามีสองวิธีนะครับไอ้วิธีแรกที่เห็นแล้วถ้าใครดูไม่จบนะอาจจะไม่รู้ นะครับนี่คือวิธีที่สอง วิธีที่สองนี่ป้าเขาบอกว่า มันจะไล่ตะเข็บได้ง่ายใช่ไหมป้า ใช่ไหมเวลาไล่กาว นะครับรีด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 เปล่าๆนะครับรีดรีดแนวตะเข็บ นะครับรีดแนวตะเข็บให้ร้อนก่อน รีดแนวตะเข็บให้มันร้อน นะครับ พอแนวตะเข็บมันร้อนเนี่ย นะครับป้าบอกว่ามันจะมันแปะกาวแล้วกาวมันจะได้จะได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ พอแนวตะเข็บร้อนเนี่ยมันจะได้เปรียบ กาวมันจะค่อนข้างเกาะ มันไม่ใช่ว่าแบบไปแปะเอาเลยไงถ้าไปแปะเอาเลยนี่มัน นะครับ เห็นไหมครับ กาวมันจะนึดๆอ่ากาวมันจะไปนึดๆอยู่ นะครับมันจะไม่มันจะไม่สไลด์เพราะว่ามันเป็นผ่าลมช่วงแรก นะครับ เออผมว่ามันอาจจะเสียเวลาไปนิดหนึ่งก็จริงนะ อ่าเพิ่มขั้นตอนมาด้วยกันให้มันร้อนก่อนให้หนาของตะเข็บมันร้อนพอหนาตะเข็บมันร้อนปั๊บแล้วเวลาวางวางกาวเนี่ย กาวมันจะ กาวมันจะติดนิดหนึ่งตามที่ป่าบอกพอติดปั๊บทำให้ อ่าสองสองฝั่งนะมันสามารถแบบ อ่าการเหลื่อมหรือว่าแนวแนวการขอบตะเข็บมันจะดีกว่า นะครับดีกว่าที่ไปวางไปนั่นบางทีฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งเหลือเยอะฝั่งหนึ่งเหลือน้อยแต่อย่างเงี้ยเป๊ะเลยนะครับ ดูนะครับนี่เห็นไหมครับขอบตะเข็บนี่แทบจะเท่ากันเลยเห็นไหมครับ นี่แหละครับขอบตะเข็บนี่แทบจะเท่ากันเลยทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับนี่อ๋อโอเคครับ ผมจะให้ดูนะครับที่จะบอกที่ป้าบอกว่าหนึ่ง ทำนี่ค่อนข้างประณีตนะฮะ ความร้อนต้องถึงแน่นอนครับต้องต้องต้องถึงความร้อนต้องถึงกับสอง นะครับการเร่ง การเร่งการปรับระดับอ่ามือในการในการรีดใช่ไหมแม่ นะครับการปรับระดับในการรีดนี่ก็มีส่วนเลยครับ นะครับก็ดูอันเก่าที่ลุงทำน่ะ นี่ตอนเนี้ยป่าเดินใหม่นะครับอันนี้ตะเข็บนี่ครับ ต้องไซส์อย่างนี้เลยนะครับนี่ ปื๊ดนี่ครับแทบจะมองเห็นเป็นสีเดียวกันกับสีเต็นเลยนะครับนะยังไม่ถูกใจอีกนะนี่ โอ้ครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมว่าโอเคอะป่าก็เห็นนี่ตรงนี้ เปียเลยเอาตรงไหนอีกอ๋อยังอยู่ตรงนี้อีกนะ ดูครับความเป็นช่างเนาะ ตรงนี้ครับ ตรงไหนถ้าไม่ใสก็คือเป็นนั่นว่าป่าบอกว่ามันอาจมันแค่อยู่แต่มันจะอยู่ไม่นี่นี่เรียบร้อย เห็นไหมครับตรงจุดนี้ ครับ ดู process สุดท้ายตอนนี้ครบครบทุกตะเข็บละให้ดู process สุดท้ายเนี่ยวิธีการป่าเขาจะเอามาเกยนะครับมาเกยก็ไอตัวไวมัดเสา อ่า เสาเสาเสาเต็นในอ่ะนะครับ ที่ว่าเต็นข้างในสำหรับนอนไอ้นี่ตัวนี้จะเป็น flysheet สำหรับคุมแต่ว่ามีจั่วเดินหนาสำหรับรุ่นเนี่ยนะครับ รุ่นเทอร์เลต ไอ วี เนี่ยนะครับ ถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับ น่าจะเกินสิบห้าปีเนาะแม่เนาะตัวนี้เกินไหมเกินนี่
เกิน
เกินสิบห้าปีครับ
สิบแปดปีแล้ว
สิบแปดปีนะครับ
ลูกสาวสิบแปดปีแล้ว
ซื้อตอนลูกสาวนะครับขวบหนึ่งตอนนี้ลูกสาวเข้ามหาลัยแล้ว นะครับ สองร้อยสามร้อยครั้งนะดูละนะครับ ครับนี่ให้ดูครับให้ดูตรงนี้เลยนะครับช้าๆเห็นไหมครับเอามาประกบกันต่อก็ยิงยำเห็นไหมครับมันต้องใสเงียวอย่างนี้แล้วครับให้เห็นเนื้อมองนิดหนึ่งก็ไม่ได้ถ้ามองนิดหนึ่งนั่นคือชนวน ชนวนที่จะทำให้ มันร่อนนะครับนี่ ดูครับทั้งสองฝั่ง คืออันดับแรกก็ต้องดูน้ำหนักมือดูความร้อนของเตารีดนี่แหละครับ นะครับเราดูการไหลออกไหลการไหลของป่าเนี่ยนะครับ ปันตบตูดปันปะเลาะเด็กหน่อยเนี่ยครับ นะครับก็ต้องใจเย็นพอสมควรนะครับทำอันนี้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว จะคนละครึ่งชามเรียบร้อยครับ นะครับ ไฟชิดตัวนี้นะครับซ่อมเรียบร้อยละโอเค ครับ เนี่ยครับเรียบร้อย กำลังประเลาะนะครับนอกจากไอ้ได้สนามเดินป่าแล้วตอนนี้ครับกำลังจะให้ทำตัว tarp เนเจอร์ไฮด้วยนะครับเราซื้อก็มีหล่อนหน่อยๆครับ ตัว tarp เนเจอร์ไฮเนี่ยนะครับป่าจะเก็บตามเพราะว่าลุงทำไว้ส่วนหนึ่งแต่เห็นไหมครับ มันมองมันไม่อยู่ครับนี่มันก็มีเงิบ นะครับนู่น มีเงิบมีอะไรนะแม่ลงไงงัดงัดที่ขังให้เห็นว่านั่นครับ โอ้ไม่ได้เรื่องแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวป้าจะไล่ให้ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวไล่เสร็จแล้วถึงจะให้เห็น ป้าบอกว่าเนื้อผ้าของ เต็นท์ของ tarp ของ flysheet แต่ละ ยี่ห้อนี่ไม่เหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่การเร่งเลยอยู่ที่การปรับไฟเลยนะครับนี่ อ่าอันนี้เมื่อกี้เนี่ยที่ให้เห็นคือสนามเดินป่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูตัวเนเจอร์ไฮนะครับ ดูครับ จะให้ดู ป่าลากนะครับ แต่ถามว่าเงาครับเห็นไหมครับจากที่เห็นของลุงมองมองเมื่อกี้ครับ นี่ครับเงาวับเลยจนเห็นเนื้อผาเลยครับนี่ นี่ครับนี่ แวบเรียบร้อยนี่ป่า ตรงไหนที่มันหล่อนนะครับ ที่ป่าเก็บอันเก่าเพราะว่าเสียดายมันไม่ได้หมดอายุแต่ว่าลุงอะทำไม่ได้เรื่องเอง ครับป่าก็จะมาตัด ประกบใหม่นะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ ยังงามเลย ป๊าบดูครับ ใส หมดเลยครับโอเคครับให้ดูครับอันที่ป่าแก้ไขให้นะครับนี่ ดูครับดูอันที่ป่าแก้ไขให้แน่นตึ๊บ นี่มาดูอันที่ลุงทำไว้ครับ <laughs> ครับเออยอมยอมยอมก็เป็นช่างเนาะ ครับเรียบร้อยละ เนเจอร์ไฮนะครับ โอ้ครับนี่ เอาครับก็ขอบคุณครับป่านะวันนี้ เรียบร้อยแล้วครับก็ประมาณนี้นะครับสรุปก็อย่างที่ลุงบอกว่าวิธีการทำเนี่ย นะครับหนึ่ง ต้องใจเย็นจริงๆกับสอง นะครับผ่ารองเก้าอี้ไอ้ผ่ารองเตารีดเนี่ย ต้องหนากว้างกว่าเตารีดนะครับแล้วสามเรื่องการปรับไฟเรื่อง อะไรทุกอย่างครับโอเคครับแค่นี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ